สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับบัม บอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ
มื้อนี้พบพ่อกันยีครับ
เออ
ไม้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 ครับ
หมายไหม ฟากหมองเก้าแม่นวะ
ฝากหมองเก้าครับ
มาเต็ม
มาเต็มรถมื้อนี้มาเพิ่มอีกคนหนึ่งครับ
นี่เลยพี่น้อง
มื้อนี้เพิ่มอีกคนหนึ่งนะครับ
เออนะครับผม มาหมองไส้เบ็ดพี่น้องบัดนี้อยู่แบบลำบากเลยพี่น้องบัดเนี่ยอยู่ไม่อยู่ นั่นแหละอยู่กับทอมห่างๆเลย อยู่กินแบบได้ปลาบ่ได้ปลาก็อยู่กินกันเลยนะครับผมพี่น้องเลย เพราะเตรียมอ่าเขาเตรียมน้ำมากินอยู่พี่น้องมาเห็ดปลากินอยู่ทง บรรยากาศอยู่ทุ่งนานะผมน้องๆครับประมาณ เลยห้าสิบป่ะนี่
อืมห้าสิบแล้วหมูเม็ดใหญ่แล้วนั่น
เออเออเออห้าสิบบ่
เออ
โอเคห้าสิบหลังพี่น้องคือเก่าคือเดิม นะครับผมเอาเงี้ยเดี๋ยวปุกเงี้ยของลุงหนึ่งเดี๋ยว
นี่
ปุกเงี้ยลุงหนึ่งแหม
กระปุกแง่ลุงหญิงในถุงปุ๋ยครับ
เอาออกมาออกมาเลยไปพี่น้องเตรียมปักเบ็ดนะครับผมดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับผม ปักเบ็ดมาสุดแล้วพี่น้อง ห้าสิบหลังเมื่อยเลย อ้อมทีบเลยยางไส้อ้อมนี่เลยพี่น้อง อันนี้เห็ดหมองไส้พี่น้อง แต่มีป่าบ้าลูกน้อง
มีอยู่ครับ
อันนี้หลานนะพี่น้อง
เจอครับ
เอาใส่ง่ายเพิ่นเบิ่งแน่แหวกเขาแหวกเป็นแป้นพี่น้อง
ครับ
แหวกเป็นแป้นสิบ่ให้ป่ามันกองเนาะ
ครับ
หมานบ่เนาะพี่น้องแต่เมื่อคืนหมานอยู่ได้สองโลกว่าพี่น้อง ได้สองโลกว่า ใส่เสียบเนี่ยให้เพิ่นเบิ่ง เสียบสามเทีย เออ เนี่ยคิดแค่เดียนเขาพี่น้อง
นี่พี่น้องเจ็บเบิ้งสีเด้อครับ
เริ่มใส่เงี้ยแล้วพี่น้องสี่ห้าโมงแล้วอีกท่อนนึงอีกท่อนอีกท่อนนึง เออ เนี่ยเนี่ยติดดินเพราะว่า แนวอื่นที่เฮ็ดกินเบิด เสียบไป ยื่นไป ขึ้นได้สองโลกว่าพี่น้องมื้อนี้เป็นได้บุ โอเค
นี่ครับ
อีกหลังหนึ่งใส่นี่บัดนี้พี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวใส่เบ็ดก้อนพี่น้องเราค่อยไปยามน้ำกัน ใส่เงี้ยแล้วล่ะครับ เกียบคำ <laughs> ตะเวนความสิตกดิน นะคุณ ครับนี่เสร็จแล้ว ใส่แล้วน้ำ ฝากมังเก้ามาหน่อยนึงพี่น้องฝากมังเก้ามาจากสองสามโลนี่ใส่ไปนี่ สุดนี่ไปมองนี้น้ำท่วมครับ น้ำล้นกระแทเลยบ่ได้ใส่ไป โอ้ได้ใส่มาทางนี้แล้วก็ฟังถนนทางพูนฟังฝากรถ นะครับ ฝากรถใช้รถหาสิบหลังพี่น้องครับผมซ้ำเมื่อคืนนี่แหละ วางอีกพี่น้องครับผมวางอีกฮอด สามเอ็ดนะครับผมวันที่หนึ่งเขาจะเดินทางเข้าบ้านพักนะครับ วันที่หนึ่งเขาจะเดินทางเข้าบ้านพักนะครับ ช่วงนี้ว่างก็เฮ็ดก็ก็แก๊กแก๊กแปลงสั้นละพี่น้อง ผมก็อยู่ซื่อๆนอนอยู่บ้านซื่อๆกับบ่ได้เด้ป่า <laughs> แม่นบ่ล่ะ หาใส่เห็ดก็แค่ๆไป คุณลูกน้องไอ้นึงเพิ่นไปใส่สองสามหลัง ทั้งหน้าคู น้องไอ้ร้านนี่ก็ไปใส่กับ ลุงเพิ่นใส่อยู่ซื่อนั่นงอมๆอยู่นั่นน่ะ อยู่ซื่อข้างผมมานี่ อีกสองไอ้มาทั้งคนครับพี่น้อง โอ้ย น้องคุณที่เสียดำไกลๆพุ่น น้อง เป็นหลานเคยในบ้านกับพี่น้อง วันนี้เขาสิไปขึ้นไปหาฟืนหาไฟดังไฟตัวบ่เนี่ย วันนี้อยู่แบบลำบากนะครับ <laughs> อยู่แบบผจญภัยมื้อนี้ครับผมบ่มี บ้านมีซองคือคือมือใส่ทุกเทื่อ นี่ออกมาทงนะแท้ๆเลยเว้ย ไปนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันรอบต่อรอบยาม ตัวแรกของคลิปครับพี่น้อง โอ้โห โอ้ย ปลาทันตายปลาทันตาย ตัวแรกของคลิปพี่น้อง <laughs> ว่าได้กินข้าวเบิ้งเบิ้ง บังนี่เออ เอาปลดบัดนี้
กินเลิกแท้
เอา ทีมงานสายจวดนะครับ <laughs> เอาปลด พอได้กินข้าวแล้งพี่น้อง สู้ๆทีมงานเรา <laughs> ตัวแรกคือตัวน้อยเถอะเนาะเมื่อวานคือตัวใหญ่อยู่
เอาพี่เวนเบิ่งอ่ะมัน คือกินเลิกแท้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อยู่รถบุรีป่ะอ๋อ มันจืจืใช่
<laughs> เน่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  อันนี้ถือเบ็ดทั้งพุ่นเนี่ย ให้ดีๆให้ดีๆตัวแรกนะครับผมตัวแรก มามึงแต้มต่อไปอยู่เป็นไหนรอบแรกของเขา แต้มที่สอง แต้มที่สองอาจจะมาแล้วพี่น้องจิ้มดุบๆเลย เอาดึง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 อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงแฮงอย่าดึงแฮงอย่าดึงแฮง อย่าดึงแฮง อย่าดึงแฮงเด้อ
อืมไม่ได้ดึง เอาไปเยอะ ลุงลุงหลุดตามมัน
ปลาดุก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 
ปลาดุกพี่น้องปลาดุกพี่น้อง
ปลาคอปลาคอ ปลาคอปลาคอ
น้องพี่น้องอู้ปลาคอนี่พี่น้อง พี่น้อง
ไอ้ แก้ว
แก้วพี่น้อง
แก้ว
แก้ว นี่พี่น้องอู้เหลือมินมินเลยครับ
เรียบร้อย
แล้วมินมิน
นี่ เอา
อีกน้อยเดียว
ได้ต้มแล้วเฮาบัดเนี่ย เออ
อีกน้อยเดียวขาดปาก
อู้ลุ่นอยู่ว่าจะได้ต้มบ่ ได้แล้วครับแต้มที่สองตัวใหญ่เติบ อู้ได้สองตัวแล้ว รุ่นรุ่นรุ่นมานี่รุ่น ต้มปลากลางทุ่งพี่น้องเอ้ยจังเลยบัดเนี่ย หลานเห็ด <laughs> คั่วป่า <coughs> รอบเมื่อกี้ผมได้สองตัว ลุงได้มา ลุงนั่งอยู่แล้ว
หกตัว
ลุงได้มาหาหกตัว
แมน
เขาเขาได้สองตัว
เพิ่นได้ปลาเข็ง
ไปเขียงกับคอตัวนึง
มึงมึงยังมึงมึงเออ
คอน้อย
มัน
อย่าคนดูไหลอย่าคนดูไหล
ต้มหมดเลย
เออ
เอาไว้มาขามใส่บน
ใส่นี่บ้าง ไปด้วย
โอ้ยบอบอบอบีบบีบบีบน้ำใส่
เน่านี่เลย แต่ว่าขามัน
กินข้าวไปเนี่ยพี่น้อง
บ่งาม
ยังแมงยังมึง
ยังน้อยเดียว
สวยๆใส่ใส่ผงนัว
แม่นว่าต้นต้นแบบที่มันว่าต้นต้นหนา
นี่ครับผมกินข้าวทุ่งนาสบายใจ
ส่วนวิทพี
มันล็อกขานี่ไง
ป้า
ก็เฮ็ดแบบ โอ้ใส่หลายเด้
ใส่เลยใส่ไว้ มันล้นหดหมอยพุ่น <laughs> นี่ต้มปลากลางทุ่งพี่น้องบรรยากาศทุ่งนาอีดีเลยนี่ สุเทียไปมิดัน อยู่ไปบ้านสวนหมู่บ้านหยังใส่เนาะอันนี้มาคือกลางทุ่งเลย หาได้ก็ได้กินหาบ่ได้ก็แล้วไปจังซี่นะ พอพอจะไปค้นหลายพอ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 
คนนะลูก
จะไปค้นจะไปค้นหันเปื่อยก่อน
กินเบิ่งเนี่ย เราจะคนดอก
เยอะน้อยครับผม กินข้าวน้ำกันครับผมไอ้ น้องคนหนึ่งก็ได้สามสี่ตัว
โอ้ แค่ไปก็เป็นคน
อีกอีกคนหนึ่งรออีกคนหนึ่งครับผมสิคนคนสีมาอยู่
โอ้ย เปลี่ยนอันนี้เลยอี
รออีกคนหนึ่งครับผม
แสดงว่าหย่อนหมดหลังบ่วะ
รออีกไอ้พ่อหมอเสียงแดงนี่
เอียนบ่เห็นกินเผ็ดว่ะ
บ่มีเอียนหรอกครับ
มันมีเอียนดอกพอเลยเนาะ
พ่อหมอเสียงแดงนี่เพิ่นกำลังหยามอยู่
ลง ลงมันลงไปทางต่ำเนาะพอเนาะน้ำมันไหลทางพุ่นเนาะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเขาค่อยว่ากัน
ก็ลงไปพุ่น
พี่น้องครับ นี่
ล้างแล้วล้าง
ที่เด็ดต้มปลา
ล้างแล้ว
อันนี้ต้มเอี้ยนพี่น้อง ต้มปลาต้มเอี้ยน น้ำพริกเขาแซ่บๆเลยครับ ไปเดี๋ยวเอาปลามาโชว์บ้างคุณเจ โอ้หมันก็มูพี่น้องครับผม
กระดาษ
หลานเคยหลานเคย
โอ้ได้เครื่องเดียวก็ได้
พูน่ะ ปลารอบละโลอ่ะ
เออ
ปลา
ได้เอี้ยนำสองตัวนะครับ
เออนั่นจริง
ที่เด็ดเลยเอาสดสูไปเลยเอา เป็นไหนต้มเองแซ่บบ่
แบบครับ
สอนมันน่ะ
ต้องย่องเจ้าของ
เออ
สอนเข้มน่ะ
ใหม่ก่อน
อันนี้เป็นไหนนี่แซ่บบ่นี่
แบบนี้ครับ
แซ่บอยู่ครับมึงเป็นตะ มึงเป็นตะมีแฮงเนี่ย
แซ่บดีบ่ได้เฮ็ดเอง
สอนเอามาจะขั้นแบบเข้ม
หาง
ไม่ได้เกลียใส่เกี่ยวหรอกอีกแบบ
กินข้าวแซ่บยี่ทงครับผม
เฮียเฮียใส่บ่ลงเฮีย
แกเหี้ยใส่เด้อ
ยิ้มอ่อยต่อยเลย
เสียเจ้
เหี้ยบักจังคังเรือขาวกากสัตว์
เอียน โอเคครับผมกินข้าวครับผมเราพยายามรอบต่อไปครับแล้วรุ่นกันต่อไป
ตับเต่าขึ้นมาวนว่ะ
หลังจากกินข้าวพี่น้องครับ
นี่พี่น้องพี่น้องก็ยังกินยิงเลย
หลังจากกินข้าว
ครับนี่
นี่ถอดออกถอดออก ยามรอบสองครับผมโอ้ยเขาหูแล้วนี่
เฮ้ย ดึงพี่น้ำคือขึ้นนั่น
ใส่
น่ะ
โอ้ยฟองซื้อเด้อ ใส่ละ แม่เขาหูว่ะ
พี่น้องเขาหู
อยู่บ่เนาะ
มันไปพุ่นไปพุ่น
เอียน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 
เอียนพี่น้องเอียนเอียน
เอาจับเพิ่งจับ
นี่นี่ เอียน นี่ ครับ เขาถามลุงมั้งครับ ขออยู่ครับขออยู่ ลุงกำลังเอาอยู่ครับนี่ครับ เขาถามรุ่นครับ
อีกไอหนึ่งไปก็พอ
อีกไอ้หนึ่งไปน้ำพอครับ
<laughs>
พ่อใหญ่บอกให้ไปน้ำพอก็เลยไปน้ำพอ ลูกน้องอีกคนนึง อยู่ปะครับ รุ่นครับ
โอ้ยบ่อยู่หรอก
บ่อยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ทันถึงบ่ทันถึง
บ่ทันถึงพี่น้องพี่น้องยังมีลุ้นยังมีลุ้นครับ มีลุ้นมีลุ้น ขอให้ได้หน่อย คันได้ก็จังเลยพี่น้อง
โอ้อยู่บ่เนาะนี่เนาะ
อยู่บนน้อครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่สิแทงตาทางนี้ครับ
<laughs>
ไม่สิแทงตาตากล้องครับ นี่ สาวสาวไปน้ำเสียกเบิ้ง
การเสียกอะไร
ชุดยังเนี่ย
บ่
สาวไปสุดน้ำเสียกสุดเลย สาวไปก่อนว่ามันมีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
บ่มีพี่น้อง โอ
ขาด้ปาก
ขาดปากครับ
โอเค
อุ้ยผาดผาดพี่น้องกระโปรง
ปิด
สีเดียวนี่น้อง
อ่ะปิดเลย
พี่น้องพี่น้องอีกแล้วครับ หลังถัดมาเลยครับนี่กงคิงนิ่งเลยครับพี่น้อง
อืออยู่บ่เนาะ
โอ้ยอยู่บนนู้นเบ็ดหักกุลวะนะครับ พี่น้อง
เขาหูว่ะ
เขาหูพี่น้องอีกคือเก่า รอบนี้เขาหูอีหลีเมฟเอาเลย <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาดพุ่นอ่ะ
พี่น้อง ปลาเขามุนเลยพี่น้อง พี่น้องพี่น้องมีรุ่นพี่น้อง รอบนี้อยู่ปะครับ รอบแรกบ่อยู่นะครับ <coughs>
โอ้อยู่บ่เนาะ
อยู่บ่เนาะพี่น้อง เสียกใกล้สิสุดแล้วพี่น้อง อยู่บ่เนาะครับ อีกก็หนึ่งแยกให้น้ำพอพุ่น ติดคือกันละบ้าพุ่นครับ เบียบปลดเลยครับบัง <laughs>
โอ้ย เอา
ขาด
บอกว่าว่า
เบิ้งคนพี่น้อง อยู่ไหมครับ แบบนี้ไม่มีทางอยู่หรอก
เนาะ
ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ไล่เลย บ่คือพี่น้อง ไหนวะครับ บ่คือเลยพี่น้อ้งปื้ย
โอ ย
ดึงย่างเนียนเลยพี่น้อง
โอ้ย อยู่บ่อยู่บ่อยู่
บ่อยู่ ครับ
เอาโอเค
นี่ครับพี่น้องพี่น้องอีกแล้วครับ มาพบกันอีกแล้วครับ รอบนี้อยู่ครับตึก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 
นี่
ปลาคอหน่อย
ได้
พอดีครับใส่พอดี
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ครับพอปนอยู่ครับ คือคือคือ ถุงยามก็มีแตะบักหอยครับ
<laughs> รอบแรกเขาไอ้
รอบแรกเขาเฮ็ดกินไปแล้วครับ
ได้กินไปแล้วแมน นี่อ่ะนี่
ขอดูวิธีใส่ ก็ เบ็ดอีกคนหนึ่งหน่อยครับ ก็แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ครับ
เนี่ย
นี่ขอวิธีดูใส่นะครับแหวกยังไงครับ
ฟังทั้งคุณได้บ่เบิ่ง ติดบ่บ่
ทางนู้นทางนี้ เออทำไมเสียกตึงฮะ เขายังไม่เห็นตัวนะฮะ พี่น้องพี่น้องเบิ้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 ง สิผ้าเอาเบิ้งเบิ้ง บ่อยู่พี่น้องขาดปากครับ
เอาโอเค
ขาดปากพี่น้อง พี่น้อง หลังนี้ก็ติดหลังนั้นก็โค้งคิงนิ่งครับหลังนี้
ปลาคอน้อยปลาคอน้อยปลาคอน้อย
หลังนี้ก็โค้งคิงนิ่งอันนี้ปลาคอน้อย ปลาคอน้อยครับนี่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  มา
เอา
หลังนั้นโค้งคิงนิ่งพี่น้อง
ส่ง
อุ้ยพี่
ใส่หยิบเอาหยิบเอา
ฮะ
เห็นบ่
นี่
เห็นบ่
เริ่มจกเอา นี่ ตัวพี่พี่น้องพี่น้อง มาเบิ่งครับครับดูบ่ เบ็ดโค้งคิงนิ่งเลย พี่น้องนี่
จับไว้ดึงไว้ดึงไว้ อยู่อีกวะน้อง
อยู่อยู่ลุง
ฮะ
มันดึงสู่อยู่
เออ จับไว้นะ
เนี่ยดึงสู่อยู่ นี่นี่พี่น้อง เป็นทรงอยู่อยู่อยู่ครับเขาดึงนี่สิมันดึงสู่เขาไหมครับ
เอียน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 แน่นอน
เอียนพี่น้องเอียนแน่นอน
อู้อยู่ในหูว่ะ
มันเข่าหูนี่แหมครับมันหมองยากนี่เข่าหูได้เนี่ย
พี่เข้ามาพี่เหรอ ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้ดึงไว้เลยดึงไว้ตึงตึง
อยู่ตึกตึกเลย ฮะ อยู่บ่
พี่
รุดเลย
หลุด โอ้
แต่เมื่อกี้ตึกๆเลยเด้ หนึ่งสู่เขาอยู่พี่น้อง
เอาโอเค
พี่น้องพี่น้องพี่น้องแต้มที่สามครับ แต้มที่สาม
โอ้
ปลาข้อต้องใส่เหมือนเดิม เช่นเคย
ไม่ใหญ่ปานใดแต่ก็พอได้
พอง่ายแบบนี้ดอกพี่น้อง พออยู่พอกินอยู่ครับ แต่กะบ่สู่มือวันหรอกครับพี่น้อง ทั้งนี้
วันแน่นอนกว่าเนาะ
มือวันแน่นอนกว่าครับพี่น้อง บ่คือเลยทั้งนี้
เอาก็พอได้ต้มอยู่
แต่แต่ก็พอได้ต้มบ่ได้เต็มอยู่ครับ ไปกิน โอเค อีกแล้วพี่น้องโกงจริงนิ่งเห็นโตเลยพี่น้อง
รอบสุดท้ายครับผม
รอบสุดท้ายที่กู้เบ็ดแล้วครับ
เก็บเบ็ดกลับบ้านดึงดึงไปน้ำสาย ดึงเหล่าหยาออกมา น้องตัวเย็น
มันจีรุดปากแล้วนะเฟรม
โอ้ยรุดได้กับไปใส่บ่ได้ดอกตายแล้วมั้ง ดึงขึ้นมา โอ้อันเอาเป็นนะ โอ้ขันเอาเป็นเอา ฝึกไว้อึ๊บ เย็นตัวงามงามพี่น้องทีมงานก็ได้หลาย ได้เย็นได้อย่างไร อุ้ยจะดึงขาด เล่ายาออกเล่ายาออก เอายาออก
เบิ่งเบิ่งบ่คือดอกเมื่อ
เออนี่ดี มันตายแล้วปะ โอ้ย
ตายแล้ว
ห่างไป
กินเลิกอยู่
เอาซักไว้นี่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 ซักไว้ซักไว้เขากู้เบ็ดกลับ รอบสุดท้ายแล้วพี่น้องกู้เบ็ดกลับครับ ซักไว้อ่าโอเคครับผม
เดี๋ยวลืมก่อน
มาครับ
คือหลายโซพี่เวน
เอาละ
ปลาคอปลา
เอาดีๆห้ามรุดห้ามรุดนะห้ามรุดนะเฮ้ยอย่าดึง
อย่าดึง
โอ้ย เอาเอาขันไหนเอาเอา ยึบ
เซียนพี่ทั้งพี่อีกพี่น้อง
อือ แจ๋ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนปลดปลดตัวนี้ก่อนปลดตัวนี้ก่อน
ไม่ต้องปลดครับปักไว้เลย
มันมันมันอยู่บ่
มันบ่อยู่มันทันตายพี่เว้นอย่าไว้ใจมัน
จะไว้ใจไหม
<laughs> อย่าไว้ใจมันจัน
โอ้นี่เหลืออีกมินมิน
โอ้สิรุดแล้วตัวนั้น
เออมันหลุดแล้วครับพี่น้อง
เออมึงจะบัง เออใส่ถุง
นี
ใส่ถุงเอี้ยนตัวนั้นไม่ใส่ใส่ถุงนี่พี่น้องซักไว้
่ อันนี้เขาเอา
มาครับมาดูตัวนี้ตัว
เอา
หยังอย่าเฝ้า โอ้เฝ้าคือเนาะ
ว่าได้บ่เนาะหลังนี่เนาะ
จ้างกับบ่ได้
คู่กันเลยพี่น้อง
บ่ได้คันเฮ็ดจังซั่นน่ะ
โอ้ย
ถอดเบ็ดเออ เอา
บ่คือหรอกคันมากับพี่เว้น
เอาเบ็ดอันนี้มาใส่นี่
ของเขา
อ๋อคือไว้
เขาถือมาน้ำหาได้มาถกอัน ป่า
เอียนครับพี่น้องตัวเนี้ย
เย็นแท้แน่นอนวะ
เออจับถึกเร็วจับถึกเร็ว จับถึกเร็วครับ จับถึกตัวเอียนแล้ว
เบิ่งที่ซอย
จับถึกตัวเอียนแล้วครับ
เบิ่งยับออกไปทางคุณ
เอียนจะเป็นลื่นๆจักหน่อยหรอก
เอาหมานบ่สัว สองหลังติดกันเลยเนี่ยเอา ยืนจมน้ำเลยดิพี่น้อง เอา
เนี่ยเอียนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออนั่นดิ
เออ
เอาเฮ็ดจังไหนสูสิเอาได้บ่เนี่ย
เอามา
มันติดกับพุ่มไม้
เอา
พี่เอาแล้วพี่ก็ต้องเอาให้ได้
เล่าหยาขึ้นมาเลยเล่าหยาขึ้นมาเลย
พี่เล่าไปกกไต้พุ่นแหม่ ห่วย
อาจัดการ
โอ้ยกีด้ากูหาเมง
เอาเล่นแม่กันเลยตี
เว้ากันวนๆเว้ากันวนๆ อ้าวนั่นนี่
จะว่าหลุดเด้อ ตายยัง
เออได้รอบเด็กพี่น้องเอ้ย หมุนไว้หมุนไว้เดี๋ยวเขากลับมาเก็บ
นี่นี่ลุงลุงมันออกได้
โอ้เอาออกได้เก็บเลยสินะ
เขายังมาเก็บก็ได้เขายังมาเก็บก็ได้ ขอไปเลย
เอาพี่น้องไปต่อครับ
นี่ พี่น้อง
มาอีกแล
มาอีก้แล้ว
วรอบดึกกับพี่น้องเอ้ยเก็บตีหนึ่งตอนเนี้ย เก็บตีหนึ่งเอาดีๆ เอาขึ้นมาโอเค
ปลาดุกมันปลดง่ายอยู่
พี่น้องปลาดุกวางลงวางลงมันบดิน ตัวงามตัวงามพี่น้อง เอานี่ปลด ใส่ถุง
ใส่มือเด้อใส่มือเด้อ นั่น บัว
จับดีๆกูบอกให้จับทั้งสี่แม่จับปลาดุกเนี่ยเบิ้งเบิ้งนี่วิธีจับปลาดุกเอาสองมือเขานี่
เยอะเยอะ
สองมือเขานี่ เออ ปลดบัดนี่ ต้องเรียนรู้สิ พูดหน้าห้อง พอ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 มึงตี เนี่ยหมานแล้วครับผม ตั้งไว้เดี๋ยวกูกลับรอบสุดท้ายแล้วพี่น้องกูกลับครับผม
ปลาดุกมันห่องพี่น้อง
อัน อันนี้
พอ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 มึงตี
เงียบครับผมไป
อย่างนี้หลังเขา
เอาซ้ำนี่
ฟังไฟฟังนั้นลือ
ซ้ำนี่ก็กินเบ็ดตีเบิ้งกู้บ่เนี่ย
พี่น้อง โถท่อขี้ม้าแห้งเนี่ย
ไอ้เบิ้ง
นี่
ปล่อยปล่อยมัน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 เลย
ไปไง
ใส่เบิ้งทั้งคุณดิ
บ่ได้ครับ
โอเค
บ่หลอดดอกพี่น้องกินเลิกคัก
เอาไปกี้กินซะนะ เอาไปกี้กินกันนะ
โอ้พอได้อยู่พอได้นี่
น้องปล่อย
ซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็กินเบ็ดตี เอา <laughs> ใส่เบิ้งแต้มที่เขาได้ปล่อยเลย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 
เด้อปล่อยมันพี่น้อง
ไปแล้วหัวสักกระเทียมกุน
คือหัวสักยิงดิงลง
<laughs> ใส่เบิ้งป่าเขาได้ อันนี้ประทันเบ็ดได้พี่น้องเบ็ดอะ
นี่
ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคอยู่โอเคอยู่
ได้ตอนหลัง
ได้ตอนหลังไปไปต่อเก็บเบ็ดขึ้นมา เก็บเบ็ดเลยครับผมเขาจะกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่าตีหนึ่งแล้ว ว่างเปล่า ว่างเปล่าอ่ะเก็บเบ็ด
อยู่ทางเอามาเอา
เอาคือมาหมานรอบเด็กเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หมานรอบเด็กอีกแล้ว เอาตัวนี้ตรงขึ้นอยู่เอาได้อยู่ได้อยู่ได้ปนอยู่ โอเค เป็นมาเก็บฝั่งนี้หลังนี้เด้อ
เขาเก็บฟังนั่น
เออนั่นแหละ มาเก็บหลังนี้กลับบ้านเขา หลัง
ต้นเบิดได้พี่น้องยังอีกอยู่
เดี๋ยวอีกหลายอยู่
มีรุ่นมีรุ่น
<laughs> ดู ลูกน้องไปพี่น้อง
เหลืออีกยี่สิบกว่าหลังผุนลาพี่น้อง ฟังทางพูดกับท่านไปกู้อยู่พี่น้อง
เอา เอาบดปลาได้ <laughs> เอาสู้เขา แต่ว่าได้หลายพี่น้องเอ้ยพ่อบอกนี่พ่อบอกเสียแดงได้หลายครับ มันสามโลแล้วติ ของเขาก็ได้ทั้งต้มเนี่ยทั้งอย่างเนี้ยก็โอเคอยู่ ไปติดตามต่อแล้วกันนะครับไป ปลดปลดใส่ถุง
คือออกบ่ได้บ่ลุง
มันต้องได้ไหมเออเบ็ดออกมาหอดปานนั้นต้องได้ไหม
ถือเบ็ดนี่ไงนะ
เอา
ก็เบิ่งสิ
ไปต่อพี่น้องให้มันปลดเบ็ดก่อน เดี๋ยวกู้เบ็ดกลับบ้านโอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง
เฮ็ดให้ได้
ตัวไปกู้ทั้งนี้ตัวไปกู้ทั้งนี้เลย
ความสามารถ
กู้เลยกู้เลย
เอานี่ของพี่
เออ มา ของไผก็ถือน้ำกันถือน้ำกันถือน้ำกันนี่นี่นะเบ็ด เอา
จะเฝ้าครับ
นี่มึงนี่พี่น้องมึงมึงมึงคันเบ็ด ถอดออกถอดออกก่อนเดี๋ยวก่อน เอามา มาเอาใส่กันอยู่บ่อยู่ละบ่ฮู้ละ โอ้ยดึงต้องดึงน้ำเบ็ดก่อนมึงดึงสั้นขาดเบิด
เบิ่งตาเดียวก็หูแล้วบ่อยู่
โอ้ยเสียนใหญ่ว่าบ่อยู่สั้น แม่นบ่
บ่อยู่บ่อยู่
โอ้บ่อยู่อีหลี พี่น้องบ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ ไปไปต่อพี่น้องครับ เก็บเบ็ดกองไว้นี่กองไว้นี่ถ้าสูสลัดกองไว้นี่กองไว้นี่เราเข้าไปเก็บตรงนี้ เมื่อกี้หลัง ไปต่อครับ เป็นบรรยากาศที่ทงยุทธาพี่น้องเอ้ยมวนไหล เฮฮากับลูกกับหลาน
ยังเด้อ
มาพี่น้องครับผมส่งท้ายแล้วครับผมเก็บเบ็ดกลับขึ้นเบ็ดทุกคนแล้วครับผม
พี่น้องเบิ่ง
แต่เบิ้ง เห็นตีมึงวางลงเลยขอเห็นตัวใหญ่เลย
วางไว้เด้อพุ่นอ่ะ
คุณน่ะ
พูดนะ
คือลือตัวเดียวครับ
ของไอ้ร้านเคยพี่น้องพูดนี่
เป็นโลบ่ตัวน่ะ
คนหมันกระมูไปเอาถุงนั้นมาเบิ้งไป
ไปพี่บอกว่า
เย็นไปมาทำไม
เอาไฟมาหมาบ่เห็น
กูใส่ข้อไปปะ
เอาไว้ใส่ละ
ปาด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 โอ้ไป
ลงก็ไปไกล
เนี่ย
เตรียมตัวกลับบ้านแล้วพี่น้อง
กับมู
นี่อ่ะ
เอาละตียังหันเบียดอ่ะ
เพิ่นไปเมื่อกี้เลยพี่น้องนี่
เอายังเบียดยังหัน
เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับผม
เมื่อยแล้วเมื่อยเรื่อยๆได้ไหม
แล้วค่อยว่ากันไหมนะครับผม
เป็นจังไดเอาอยู่
ฮะ
นี่เอาอยู่
เบ็ดขั้นน้อยๆนึงเนี่ยเบิ่งเป็นยังอยู่
ตัวใหญ่มันบ่นี่ดอกมันดิ้นข้าวเดียวมันลอย
อ่อนหมด
เมื่อเมื่อเพิ่นได้เป็นถุงเลยพี่น้องเป็นถุงเลยแกะออก
ขึ้นเลย
ถือ
เออเอานี่ใส่ไปเนี่ยปลาดลงป่าตัวนี้เป็นโลด้วยเนี่ย
โล
คุณว่า
โลเลยโลอีหลีแหละ
ก็อยู่ว่ะ
มันดิ้นบ่นี่ตัวปลาใหญ่มันสิลอยขึ้นบ่อี
มัน งวยงายงวยงายแม่
เออมันสิมันน่ะมันก็ติดแรกๆมันสิดิ้นอยู่มันซิดบ่นั่นมันก็ขึ้นมาลอยเลยตัว
นุ่มนุ่มซื่อๆนี่แหละ กินนี่ยังกินขี้กระโดยอะขี้กระเดียนน่ะ
อืม
พุ่นน่ะ
เป็นโลอ่ะตัวเนี้ย
ตัวเดียวเป็นโลเลยที่นั่น
โล
โลแล้วเนาะ
โลต้มใส่ไข่มดแดง
ได้อยู่สี่โลอยู่
สี่โลกว่าพุ่นแหล้ว
เบิ่งพี่น้องเก็บตก
วางมือวางดีๆ
ในรอบนี้พุ่นอ่ะ
พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะ ปลา
อ้วนซะแม่งก็บ่อีกจักหน่อยอ้วน
อ้วนเนาะ ปลาอ้วนมันมันไม่มี
มึง
เปิดขึ้นมา
หัวเด้
ได้พอมึงได้
เปิดขึ้นมา
ปลาอ้วนมันมีหัว
เสมอ
มองปลาลูกคองพอบอกอะ
เด้ปลาอ้วน
นี่
ไล่ไล่สองรอบ
นี่เหรอวะ
ปลาลูกคอกไปกินแล้ววะนี่แม่ลูกมันน่ะ
นี่ละแม่มันน่ะ
เอา
ไล่สวบเนาะเจ้าว่า
เปิด เปิดบ้างเปิดบ้าง
มันไล่ตัวบ่
มึงมึงมึงผู้เดียวพี่น้อง
อืม
คนเดียวเลย ปูน จะเป็นปุ๋ยอ่ะพี่น้องเอ้ย
เออ
คนอื่นว่าหมานน้ำมู
พูดน้อยครับคุณมาพี่มามามาทำเบิ้งทางพี่แล้วผู้ใดได้เท่าไหร่เบิร์ดมาเบิ้งเบิร์ดได้เท่าไหร่ ผมเลย หลังจากต้มแล้วผมก็จะได้วังโลเลยพี่น้องแต่ว่าอันนี้ของเบิร์ดอันนี้ของเบิร์ดมาของไผ่นี่
นี่ บัว
เอาพนง
เอาของลุงนง
อุ้ย
เออของลุงนง
อันนั้นของลุง
อันนั้นของของไอ้ลุงมันมาเอามาเบิ้ง เก็บของกลับแล้วพี่น้องครับผม มันดึกแล้ว สองตัวน้อยๆบ่ต้องเอามาดอก เออนี่ของเพื่อนนี่อีกเจ้าหนึ่ง หันทางพุ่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 นหันทางพุ่นหันทางพุ่น
เดี๋ยวเปิดเบิ่งเลย
บ่บ่ต้องหันทางพุ่นหันทางพุ่น เออนี่ โอ้ยรอบนี้ผมบ่หมานคือหมูพี่น้องโอเคครับผมเก็บไปเก็บเก็บเก็บ ส่งท้ายคลิปนี้ครับคุณพี่น้องครับผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผมที่การติดตามทินกร Channel พร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านครับผม บรรยากาศไส้เบ็ดอยู่ตรงไฮตรงนาพี่น้องขอเดินทางกลับบ้านแล้วกันครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ